จะต่อยกันนะ
ไม่มึงใช้ปืนให้ขอใช้มัน อย่ากดอย่ากดลูกอย่ากดจับจับเจอเปลี่ยนปืนปืนนี้ไม่กลาง
อะไรอ่ะบอกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยเปิดอันติเปิดอันติเลยเบล
เปิดตรงไหน
เกมจะจบแล้วนะเปิดอันติเดี๋ยวให้นอนเล่นนะ
เสียศักดิ์ศรีเนี่ย เฮ้ยมึงสู้ได้อยู่วะ
ดูเห็นแล้วอยากไปเล่นให้เบลแทนเลย
เป็นอะไรวะ
อยากเข้าล่างมึง ถ้ามึงไม่ชนะนะเจอ
เฮ้ยแอมไม่อย่ารีบฆ่าเกมมันจบเร็วเกิน
ยื้อหน่อย